New Say Hello สี่ เป็นหนังสือวิชาภาษาอังกฤษสำหรับชั้นป .สี่ มาเรียนกันต่อหน้า แปดสิบเอ็ด ต่อเลยนะครับนะหนังสือ Flash On English นะครับม .สี่ หลักไวยากรณ์นะครับ เรื่อง can นะครับ for permission นะครับ can นะครับใช้ในประโยคขออนุญาตนะครับ นั่นก็คือประโยค imperative นั่นเองนะครับนะครูนันพูดคำว่าประโยค imperative มาหลายครั้งแล้วนะครับนะนั่นก็คือประโยคขออนุญาต ประโยคคำสั่ง ประโยคขอร้องนะครับนะใช้ can นำหน้า can เป็น modal verb ชนิดหนึ่งนะครับ แปลว่าสามารถตามมาด้วยคำกริยาช่องหนึ่งที่เป็น infinitive หรือเป็น base form นะครับ ห้ามเติม s ห้ามเติม ing ห้ามเติม ed อะไรทั้งสิ้น เช่นประโยคว่า you can't stay in bed all morning แปลว่า เธอไม่สามารถนอนอยู่ในเตียงตลอดทั้งเช้านี้เลยนะ ก็คือแปลว่าเธออย่านอนนะครับนะหมกเตียงอยู่อย่างนั้นนะครับนะตลอดทั้งช่วงเช้าเลยนะครับข้อสอง Can I go to the cinema with Caroline? ฉันขออนุญาตไปเที่ยวดูหนังนะครับ ไปดูหนังกับแคโรลีนได้ไหมครับ ได้ไหมคะเป็นประโยคขออนุญาตนะครับ permission Find other example of can for permission in the dialogue ในบทสนทนาที่สามคนพ่อแม่ลูกสนทนากันเมื่อกี้ นักเรียนสามารถหาประโยคขออนุญาตแบบนี้ได้ไหมให้ขีดเส้นใต้ ให้นักเรียนไปหาดูอีกทีนะครับนะคุณครูข้ามไปเลยนะครับ ข้อที่สี่ก็บอกว่า write questions for permission from the prompts below use can ให้นักเรียนแต่งประโยคต่อไปนี้ด้วยคำที่กำหนดมาให้นะครับ คือคำว่า we คำว่า go คำว่า to คำว่า the swimming pool คำว่า afternoon ให้ใช้เป็นประโยคขออนุญาตนะครับ ดังนั้นก็เลยแต่งเป็นประโยคว่า Can we go to the swimming pool this afternoon? แปลว่าฉันขออนุญาตไปสระว่ายน้ำในตอนบ่ายนี้ได้ไหมครับอ่าพวกเรานะครับ พวกเรา can we พวกเราขออนุญาตไปสระว่ายน้ำในตอนบ่ายนี้ได้ไหมครับนะครับ ดังนั้นข้อที่สองนะครับ ขอให้ I ให้ invite my friend ให้ here ให้ on Saturday ให้ night มา เราก็มาแต่งประโยคเป็นนะครับข้อสองเอา can ขึ้นหน้า คุณครูเน้นแล้วนะครับว่า can นี่นะครับนะสามารถใช้ได้ทั้งประโยคประธานเอกพจน์พหูพจน์ไม่เกี่ยวเลยนะครับนะ เพียงแต่คำกริยาต้องเป็นช่องหนึ่ง infinitive หรือช่องหนึ่ง base form นะครับ ห้ามเติม s ห้ามเติม ed ห้ามเติม ing อะไรทั้งสิ้นนะครับนะนี่คือกฎไวยากรณ์ ก็เอา can มาไว้หน้าก็ Can I invite my friend here Saturday night? แปลว่าฉันจะชวนเพื่อนมาที่มาที่บ้านที่นี่ได้ไหมในคืนตอนวันเสาร์ในคืนวันเสาร์ขออนุญาตพ่อแม่ คุณครูไม่เลื่อนไปข้างบนแล้วนะครับ ว่ามีคำอะไรบ้างนะครับนะ Can I get a scooter for my birthday? แปลว่านะครับนะอ่าในวันเกิดของฉันเนี่ย ฉันอยากได้สกูตเตอร์นะครับ ไม่ทราบว่าคุณพ่อคุณแม่จะซื้อให้ได้ไหมนะครับ ถ้าแปลยาวแปลว่าอย่างนั้นนะครับนะ Can I get a scooter เนี่ยนะครับข้อสี่ครับ Can we use your computer to go on the internet? ไม่ทราบว่าฉันจะขออนุญาตใช้เครื่องคอมพิวเตอร์หน่อยเธอหน่อยได้ไหม ฉันจะเล่นอินเทอร์เน็ตหน่อย ประมาณนั้นนะครับ Can Susan sleep at our uh, at our house tonight? อนุญาตให้ซูซานมานอนบ้านฉันหน่อยได้ไหมคืนนี้ Can I have a snack, please? ฉันขออของว่างนะครับ หรือของขบเคี้ยวนะครับ หน่อยได้ไหมครับนะครับ please เป็นคำขอร้องที่สุภาพนะครับนักเรียนนะ ใส่ please เข้าไปต่อท้ายเมื่อไหร่ถือว่าเป็นคำขอร้องที่สุภาพนะครับ เป็นคำขออนุญาตนะครับนะ permission โอเคไปต่อครับ adjective of personality คำคุณศัพท์ที่เป็นลักษณะบุคลิกลักษณะของเฉพาะบุคคลนะครับนะ personality เช่นคำว่า responsible นะครับ แปลว่ามีความรับผิดชอบคำว่า silly นะครับ โง่เขลาเต่าตุน เต่าตุนนะครับเติมเข้าไป เขาบอก listen and repeat this word นะครับให้นักเรียนฟังแล้วก็พูดตามคำศัพท์เหล่านี้ which describe personality คำไหนที่เป็นการอธิบายถึงลักษณะเฉพาะบุคคล which adjective คำคุณศัพท์ไหน are positive ที่เป็นไปในแง่บวก และ which are negative คำคุณศัพท์ไหนที่เป็นไปในแง่ลบ ดังนั้นเรามาดูในแง่บวกกันนะครับ ก็คือ intelligent แปลว่าฉลาดสามารถดีเลิศประเสริฐศรีอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับนะคำว่า intelligent friendly แปลว่าเป็นกันเองนะครับ เป็นมิตรนะครับ น่าคบหา talkative แปลว่าช่างพูดนะครับ พูดเก่ง quiet แปลว่าเงียบ reliable แปลว่าน่าเชื่อถือนะครับ sensible แปลว่ามีความรู้สึกนะครับ เป็นคนไวต่อความรู้สึก sensible responsible นะครับ แปลว่าเป็นคนมีความรับผิดชอบ polite เป็นคนสุภาพ calm นะเป็นคนเงียบสงบนะครับ funny เป็นคนตลกสนุกสนาน ในทางลบนะครับ irresponsible นะครับ มี ir ขึ้นมาเมื่อไหร่ แปลว่าไม่นะครับนะเป็นคนที่ไม่รับผิดชอบ silly นะครับ เป็นคนโง่เง่าเต่าตุน shy เป็นคนขี้อาย nervous นะครับ เป็นคนประหม่า เป็นคนอ่าเครียดนะครับนะ rude เป็นคนดุร้าย เป็นในทางลบนะครับ negative ต่อไปมา listen to the life of Marilyn Monroe นะครับ มาฟังชีวิตของ Marilyn Monroe นะครับ แล้วก็ complete the fact file แล้วก็เติมข้อมูลข้อเท็จจริงลงไปให้ถูกต้อง ดังนั้นมาฟังเสียงนะครับนะคลิปเสียงประวัติของมาริลีนมอนโรคร่าวๆนะครับ
Exercise seven.
Who was Marilyn Monroe? Marilyn's real name was Norma Jean Baker, and she was born on June the first, nineteen twenty-six. Her first job was in a factory. Then she was a model. Her first acting roles were small. For example, she had a very small role in the Marx Brothers film Love Happy in nineteen forty-nine. She was a talented actress and won some important awards. She was the winner of the David di Donatello Prize, the Italian Oscar, in nineteen fifty-six, and a Golden Globe for her role in the comedy Some Like It Hot. Marilyn was a good comic actress, but she was also intelligent. She studied art and literature at the University of California. Her friends say she was shy, very sweet and clever. Marilyn was a very beautiful woman and was famous for her blue eyes and blonde hair in her films, but her real hair was brown. She married three times, first to James Dougherty, a police officer, then to Joe DiMaggio, real name Giuseppe Paolo DiMaggio, a great American baseball player. Her third husband was Arthur Miller, the famous playwright. In her final years, she was very ill. She was anxious and afraid, and her death at thirty-six years old is still a mystery. Was it suicide? Was it an accident? Or was it murder? We don't know the truth.
โอเคนะครับนะประวัติย่อๆจบลงไปแล้วนะครับ ให้นักเรียนฝึกทักษะการฟังนะครับ สรุปว่ามาริลีนมอนโรนะครับ เกิดเมื่อวันที่หนึ่งเดือนมิถุนายนปีหนึ่งเก้าสองหกนะครับนะ Real name นะครับ ชื่อจริงๆของมาริลีนมอนโรนะครับ ชื่อว่าโนมาชีนเบเกอร์นะครับ งานแรกนะครับที่มาริลีนมอนโรทำก็คือเป็นสาวโรงงานนะครับนะทำอยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม First role นะครับ บทบาทครั้งแรกที่หล่อน แสดงนะครับก็คือ Small นะครับ She was in Love Happy นะครับในหนังเรื่อง Love Happy นะครับในปี หนึ่งเก้าสี่เก้า รางวัลที่หล่อนได้รับนะครับก็คือ David de Do Donatello and the Golden Globe for the Hotel นะนี่คือชื่อหนังนะครับนะเป็นชื่อหนังได้รับรางวัล Personality นะครับ เอกลักษณ์เฉพาะบุคคลหล่อนเป็นคน intelligent นะครับ เป็นหญิงที่ มีความเก่งนะครับนะฉลาดนะครับนะ intelligent แต่ว่าค่อนข้างขี้อายนะครับ shy แล้วก็เป็นผู้หญิงที่อ่อนหวานนะครับ แล้วก็ฉลาดด้วยนะครับ clever ก็แปลว่าฉลาดแต่ intelligent แปลว่าเก่งนะครับนะ hair นะครับ สีผมของหล่อนจริงๆนั้นเป็นสีผมสีบลอนด์แต่ว่า but her real hair นะครับ แต่ผมของหล่อนจริงๆนั้นเป็นสีน้ำตาลนะครับนะมาย้อมเป็นสีบลอนด์เป็นเอกลักษณ์ของหล่อนไป นี่ตรงนี้นะครับนะมีสามีสามคนนะครับนะ แต่ไม่ทราบในรายละเอียดนะครับนะว่าคนแรกนี่เสียชีวิตหรืออะไรอย่างไรพอคนที่สองคนที่สามแต่งงานสามครั้งนะครับ นั่นก็คือคนแรกสามีชื่อว่าเจมส์โดเออร์ตี้นะครับ เป็นตำรวจ คนที่สองชื่อว่าโจไดแมคกิโอนะครับ เป็น นักเล่นเบสบอลนะครับ ผู้เล่นกีฬาเบสบอลนะครับ แล้วก็คนที่สามเป็นนักประพันธ์นะครับนะอาร์เธอร์มิลเลอร์นะครับ เป็นนักประพันธ์ที่มีชื่อเสียงมากนะครับนะเป็น playwright ก็คือเป็นคนเขียนบทละครด้วย ประมาณเท่านี้นะครับ ต่อไปมาเรียนเรื่อง ให้นักเรียนจับคู่กันนะครับ make and answer the question นะครับ ให้ทำคำถามขึ้นมาแล้วก็ตอบ using this prompt อีกเหมือนเดิมนะครับ คือให้ใช้คำที่เขาให้มาก็คือ what be นะครับ her real name ก็แต่งใหม่เป็น what was her real name นะครับ เพราะว่าเป็นอดีตไปแล้วนะครับ หล่อนเสียชีวิตไปแล้ว เมื่อกี้ที่ครูนั่งคุณครูนั่งฟังน่าจะอายุ สามสิบหก ปีแค่นั้นเองนะครับนะเสียชีวิต ยังหนุ่มอยู่เลยยังสาวอยู่เลยนะครับนะไม่ได้แก่นะครับนะมาริลีนมอนโร B ก็เลยบอกว่า her real name was Norma Jean Baker นะครับ ชื่อเต็มๆ ชื่อจริงๆ ของหล่อนตามบัตรประชาชนก็คือนะครับ Norma Jean Baker ทีนี้ก็ให้คำว่า when he she born นะครับนะนักเรียนแต่งได้ไหมเอามาแต่งสดๆก่อนดีกว่านะครับ ก่อนที่จะดูเฉลย แปลว่านะครับหล่อน เกิดเมื่อไหร่นะครับ คุณครูจะแนะนำให้นะครับนะนักเรียนนะในการเขียนประโยค ดับเบิลยู เอช question นี่หนึ่งนะครับ ดับเบิลยู เอช question ตามมาด้วย verb to do verb to be verb to have แล้วตามมาด้วยประธาน และตามมาด้วยคำกริยา ดังนั้นตรงนี้นะครับ born เนี่ยแปลว่าถูกเกิดนะครับ ขอให้ใช้ verb to be อย่างเดียว และ verb to be นะครับเป็นอดีตนะครับ she เป็นเอกพจน์ ดังนั้นก็คือ was นะครับ when was she born นะครับ หล่อนเกิดเมื่อไหร่ ข้อที่สองนะครับ งานของหล่อนชิ้นแรกเป็นงานอะไร นะครับ ตรงนี้ก็บังคับมาให้เลยว่าใช้ verb to be ดังนั้นเราไม่ต้องไปนึกถึง verb to do verb to have แล้วนะครับ ก็เป็น what was her first job นะครับ job เป็นอาชีพนะครับที่เป็นคำ นามธรรมนะครับนะไม่สามารถนับได้ ก็ใช้เป็น was นะครับ What was her first job ตรงนี้นะครับ what was her first role อ่าตรงนี้ role เห็นไหมครับ role เขาเติม s ขึ้นมาเมื่อไหร่ถือว่าเป็นพหูพจน์นะครับ ตรงนี้ก็ต้องใช้ were นะครับ What were her first roles in the cinema นะครับ ในการแสดงหนังนั้น เธอได้รับบทบาทเป็นอะไรบ้างนะครับนะ were เป็นพหูพจน์ ตรงนี้เป็นประโยคคำถามนะครับนะ A good address เอ่อ a good actress นะครับ อ่าตรงนี้ให้ถามว่าอะไรนะครับนะหล่อนเป็นอ๋อนะครับ be good นะครับนะ be good at นะครับนะ ก็ อ่าเดี๋ยวนะครับ มีประธานไหม ต้อง she นะครับนะเดี๋ยว เดี๋ยวตรงนี้ถ้าคุณครูพี่นานแต่งนะครับ ต้องแต่งว่านะครับ was she นะครับ was she นะครับ she was good at เอาไม่ใช่ she was a good ไม่มี at นะครับนะ she was a good actress นะครับ ถ้าเป็นประโยคบอกเล่าเท่านั้นถ้าเมื่อเป็นประโยคคำถามก็ was she a good actress นะครับนะ ดูซิเขาตอบว่าอะไร ข้อที่ห้า was she a good actress เห็นไหมครับ เหมือนกันเลยนะครับนะเพราะประโยคมันต้องเป็นอย่างนี้นะครับนะเป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ Was she a good address อ่า actress แหมเป็น address โทษทีครับ address นั่นสถานที่อยู่ นะครับ Was she a good actress หล่อนเป็นดาราที่ อ่าเก่งที่ดีใช่ไหมนะครับนะ ตรงนี้อ่ามาตรงนี้อีกนะครับ ประโยคนี้นะครับนักเรียนเมื่อไหร่ที่เขาให้ใช้ verb to be คู่กับคำว่า like นะครับนะ นั่นก็แปลว่าหล่อนมีอุปนิสัยใจคออย่างไรนะครับ นักเรียน นะ หล่อนมีอุปนิสัยใจคออย่างไรนะครับ คือ what was she like นะครับนะต้องใส่ประธานเข้ามาด้วยนะครับนะนี่เขาไม่ให้ประธานมานะครับ ข้ออื่นเขาให้ประธานมาหมดเลยนะครับ her first role her first job she ให้ประธานมาหมดเลย แต่ข้อนี้เขาไม่ให้ประธานมาเราต้องเสริมเข้ามานะครับนะ ต้องเป็น what was she like นะครับ หล่อนมีลักษณะอุปนิสัยอย่างไรนะครับ นักเรียน ตรงนี้นะครับนะนักเรียนศึกษาให้ดีนะครับคำว่า like เนี่ยนะครับนะ like นะครับ นะถ้า what did he like นะครับแปลว่าหล่อนชอบอะไรนะครับนะ อ่า ถ้า what was he like แปลว่าหล่อนมีลักษณะนิสัยอย่างไร แต่ถ้า what did อ่า she นะครับ she นะครับผู้หญิงนะโทษทีนะครับ what did she look like แปลว่าหล่อนมีหน้าตาลักษณะอย่างไร ตรงนี้นักเรียนต้องไปศึกษาเพิ่มเติมนะครับนะถ้าเกิดคนไหนฟังไม่ทันว่าคุณครูพูดว่าอะไรนะครับ Who be her husband นะครับ อันนี้ก็คือ who was นะครับ จบเลย who was her husband อ๋อ husband เติม s นะครับ โทษทีต้องเป็น who were นะครับนะแหมคุณครูนึกแต่เพียงว่าสามีคนเดียว สามีสามคนนะครับ ดังนั้นตรงนี้เป็น were นะครับ ใครบ้างนะครับที่เป็นสามีของหล่อน มาดูกันนะครับ ว่าถูกต้องตามที่ครูนันพูดหรือเปล่า When was she born นะครับ หล่อนคลอดอ่าหล่อนเกิดเมื่อไหร่ ไม่ใช่หล่อนคลอดลูกนะครับ หล่อนถูกคลอดนะครับนะ ก็เท่ากับว่าหล่อนเกิดเมื่อไหร่นั่นเอง She was born ให้ตอบด้วยนะครับ ในปี หนึ่งเก้าสองหก What was her first job นะครับ งานแรกของหล่อนคืออะไร She worked in a factory นะครับ หล่อนเป็นสาวโรงงานนะครับทำงานในโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ แปล What were What were her first role in the cinema นะครับ บทบาทแรกของหล่อนในการแสดงหนังเป็นอะไรบ้างนะครับ They were small role. They were small role อ่า ในที่นี่เขาตอบอย่างนี้ตอบว่า they were small role แปลว่าอ่าหน้าที่บทบาทเหล่านั้นนะครับ คือนะครับ they ในที่นี่คือบทบาทเหล่านั้นนะครับนะคำว่า they เนี่ย บทบาทเหล่านั้น were คือนะครับ คือบทบาทเล็กๆนะครับ หลายๆ บทบาทนะแปลว่าอย่างนั้นนะครับ แล้วก็เขาถามว่าเนี่ยนะครับ Was she a good actress หล่อนเป็นดาราผู้หญิงที่เก่งใช่ไหมตอบว่า yes she was นะครับ แล้วก็ต่อไป what was she like นะครับ what was she like เธอมีบุคลิกลักษณะอย่างไรเป็นคนเช่นไรนั่นเองนะครับ ให้ตอบว่า she was intelligent นะครับ หล่อนเป็นคนฉลาด เป็นคนอ่อนหวาน แล้วก็เป็นคนขี้อายนะครับ เห็นไหมครับ คุณครูเน้นแล้วนะครับตรงนี้ แต่ถ้า what did she like แปลว่าหล่อนชอบอะไร แต่ถ้า what was she look like แปลว่าหล่อนมีรูปร่างรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร เดี๋ยวคุณครูเขียนให้อีกทีนะครับ นักเรียน แปลไม่เหมือนกันนะครับนะสามประโยคนี้นะครับนะ เสริมเพิ่มเติมให้นักเรียนนิดหนึ่งนะครับนะ What did she like นะครับ What was she uh, what was she like แล้วก็ what did she look like อ่านะครับ เดี๋ยวทำให้เป็นตัวใหญ่นิดหนึ่ง สามประโยคนี้แปลไม่เหมือนกันนะครับนะครับสามประโยคนี้แปลไม่เหมือนกัน ที่เราเจอแล้วหนึ่งประโยคก็คือว่า what was she like นะครับ what was she like เมื่อกี้แปลว่าอะไรครับนี่ what อ่า what was she like นี่นะครับ What was she like เมื่อกี้เราแปลไปแล้ว แปลว่าอะไรครับ แปลว่าหล่อนมีรูปอ่ามีอุปนิสัยใจคออย่างไรนะครับ What was she like หล่อนมีนิสัยใจคออย่างไร What did she like แปลว่าหล่อนชอบอะไรนะครับ What did she look like นะครับ แปลว่าหล่อนมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร โอเคนะครับ เอาทวนใหม่นะครับ What did she like แปลว่าหล่อนชอบอะไร What was she like แปลว่าหล่อนมีอุปนิสัยใจคออย่างไร แต่ถ้า What did she look like แปลว่าหล่อนมีรูปร่างลักษณะหน้าตาอย่างไร จบนะครับ โอเคมาข้อที่ เจ็ด ครับ A บอกว่า who were her husband นะครับ ใครคือสามีของหล่อนบ้าง เพราะว่ามีหลายคนนะครับ ก็ they were นะครับ พวกเขาคือเจมส์โดเฮอร์ตี้เป็นตำรวจ โจไดแม็กจิโอเป็นนักเบสบอล นักประพันธ์ที่ชื่อมิลเลอร์นะครับ เป็นนักเขียนละครที่มีชื่อเสียง และแล้วก็จบหน้าที่ แปดสิบเอ็ด นะครับ
ฟังดูแล้วเข้าชม ช่วยระดมแชร์ก็ขอขอบคุณ ด้วยความตั้งใจที่ครูมอบให้ท่านก็การุณ ช่วยอุดช่วยหนุนให้ช่องกับผมครูอภินันท์ต้องขอขอบคุณ